เมื่อวันนี้ 19 ตุลาคม 2568 มาดูราคาน้ำมันล่าสุดและเช็คราคาดีเซลและแก๊สโซฮอล์ที่ปั๊มน้ำมันบางจาก ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับผู้ใช้รถยนต์ทั่วไป แต่ละคนอาจจะมีความคิดเห็นและความต้องการต่างกันในการเลือกปั๊มน้ำมัน และวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันว่าการเลือกปั๊มน้ำมันอย่างไร เพื่อให้เหมาะสมกับรถของเรา และเพื่อให้เราได้รับประโยชน์ทางการเงินอย่างเต็มที่ ราคาน้ำมันวันนี้ 19 ตุลาคม 68 ราคาน้ำมันวันนี้มีการปรับลงสำหรับดีเซลและแก๊สโซฮอล์ต่างๆ ตามรายละเอียดดังนี้ แก๊สโซฮอล์ 95 SEV ลิตรละ 32.15 บาท แก๊สโซฮอล์ 91 SEV ลิตรละ 31.78 บาท แก๊สโซฮอล์ E20 SEV ลิตรละ 29.94 บาท ไฮพรีเมียม 97 แก๊สโซฮอล์ 95 ลิตรละ 49.84 บาท แก๊สโซฮอล์ E85 SEV ลิตรละ 27.89 บาท ไฮดีเซล S ลิตรละ 31.44 บาท ไฮพรีเมียมดีเซล S ลิตรละ 45.64 บาท แต่เมื่อพูดถึงการเลือกปั๊มน้ำมันมีความคิดเห็นและความต้องการต่างๆ ที่อาจส่งผลต่อการเลือกปั๊มน้ำมันอย่างไรบ้าง มีคนบางคนอาจจะต้องการปั๊มน้ำมันที่มีราคาถูกกว่าแต่บางคนอาจจะมองหาคุณภาพของน้ำมัน เพื่อให้รถได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม และยังมีคนบางคนอาจจะมองหาความสะดวกในการเดินทางและอีกหลายปัจจัยอื่นๆ แต่นี่เป็นสิ่งที่คุณควรรู้ การเลือกปั๊มน้ำมันอย่างถูกต้องและเหมาะสมสำหรับรถของคุณจะสามารถช่วยลดค่าใช้จ่าย และป้องกันรถของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพคุณควรพิจารณาปัจจัยต่างๆ เช่นประเภทน้ำมันที่รถของคุณต้องการคุณภาพของน้ำมัน และราคาที่เหมาะสมกับการใช้จ่ายของคุณนอกจากนี้คุณยังควรตรวจสอบราคาที่สถานีเติมน้ำมันอีกครั้ง เพื่อให้ได้ราคาที่ถูกต้องที่สุด และนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบเพิ่มเติม การเลือกปั๊มน้ำมันอย่างถูกต้องสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาการเดินรถได้ ซึ่งอาจเกิดจากการใช้น้ำมันที่ไม่เหมาะสมกับรถของคุณดังนั้น การเลือกปั๊มน้ำมันอย่างถูกต้องและเหมาะสม จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรพิจารณาให้มากกว่า คำแนะนำสำหรับการเลือกปั๊มน้ำมัน ตรวจสอบประเภทน้ำมันที่รถของคุณต้องการและเลือกปั๊มน้ำมันที่มีประเภทน้ำมันที่เหมาะสม ตรวจสอบคุณภาพของน้ำมันและเลือกปั๊มที่มีคุณภาพน้ำมันที่ดี ตรวจสอบราคาที่สถานีเติมน้ำมันอีกครั้ง เพื่อให้ได้ราคาที่ถูกต้องและเหมาะสมกับการใช้จ่ายของคุณ หากมีเวลาให้พยายามเดินทางไปยังสถานีเติมน้ำมัน ที่มีราคาถูกกว่าแต่ยังคงมีคุณภาพของน้ำมันอยู่ดี และนี่คือสิ่งที่คุณควรพิจารณาเพิ่มเติม การเลือกปั๊มน้ำมันอย่างถูกต้องและเหมาะสม จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์ทางการเงิน และช่วยให้รถของคุณได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ดังนั้นการเลือกปั๊มน้ำมันอย่างถูกต้องและเหมาะสมคือสิ่งที่ควรพิจารณาให้มากกว่า และควรเป็นสิ่งที่คุณควรทำเพื่อความปลอดภัย และประหยัดเงินของตัวเอง คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเลือกปั๊มน้ำมัน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเลือกปั๊มน้ำมันอย่างถูกต้องและเหมาะสม คุณคิดว่าการเลือกปั๊มน้ำมันมีผลต่อการใช้จ่ายเงินของคุณอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเลือกปั๊มน้ำมันแบบไหน มาถามตัวเอง และแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนรู้จักกันได้ที่นี่